ก็สวัสดีนะ ทุกท่านนะครับที่มีใจรักในการตกปลาหรือว่าหาปลานะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็จะพามาทำเป็นเหยื่อตกปลากดนะครับผม ก็ เป็นครั้งแรกนะครับสำหรับการทำเหยื่อสูตรนี้เพราะว่าปกติผมก็จะทำเป็น พวกม้ามหมักม้ามหมูนะครับ หรือว่าหัวใจหมูเอามาหมักแต่สูตรนี้ก็คือเป็น เหยื่อนุ่นนะครับ ก็เป็นการทดลองครั้งแรกเหมือนกันครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมี วัตถุดิบ เป็น ปลานะครับผมเป็นพวกปลาตะเพียน ไซส์เล็กนะครับก็อันนี้ก็ไปตกมาเหมือนกันครับผมตกมาเองไม่ได้ซื้อนะครับ ก็ผมใช้ ประมาณ 6-7 ตัวนะครับผม ก็มีผมสับไว้ก่อนแล้วแล้วก็เอามาสับละเอียด ส่วนอันนี้ก็คือยังไม่ได้สับนะครับก็เอามาสับก่อนสับให้มันละเอียด ก็สับ จนได้ที่แล้วครับจน เราคิดว่ามันละเอียดได้ที่ ก็สำหรับเหยื่อนุ่นนะครับผมก็จะใช้เป็นตี หมายน้ำไหลนะครับก็เป็นตีเบ็ดฝรั่งเนาะ ก็ เดี๋ยวยังไงผมก็จะมีคลิปการออกหมายนะครับสำหรับการตีเบ็ดฝรั่งก็ทั้งหมายน้ำไหลแล้วก็น้ำนิ่งนะครับผม ก็ อีกสักประมาณอาทิตย์2อาทิตย์นะครับผมเดี๋ยวก็จะมี ทำคลิปออกมาให้น้าๆได้รับชมกันนะครับผม ก็หลังจากที่ เราสับปลาละเอียด ดีแล้วนะครับผมแล้วก็ มีโครงไก่นะครับผมก็ ของตัวคาวตัวที่ทำให้มันคาวผมก็จะใช้ปลากับ โครงไก่นะครับผม โครงไก่ก็ผมซื้อมาอันโครงนี่มันตก10 บาทนะครับ ก็สับให้ละเอียดเหมือนเดิมครับผม โครงไก่มันจะสับยากหน่อยนะเพราะว่ามันแข็ง ก็หลังจากที่เรา สับละเอียดดีแล้วนะครับผม เราก็นำ โครงไก่กับเนื้อปลาที่เราสับนะครับที่เราสับละเอียดแล้วก็ เอามาคลุกให้เข้ากันนะครับผม คลุกให้เข้ากันดีแล้วก็ผมจะมีตัวที่ทำให้มันคาวอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นไข่เป็ดนะครับผม ก็จะ วันนี้ใช้แค่1ฟองนะครับผมก็ทดลองดูก่อน ก็ปกติตัวไข่เป็ดเนี่ยผมจะใส่ หมักกับพวกม้ามหมูนะครับอันนี้ผมก็เลยเอามาทดลอง ผสมกับ เหยื่อตัวเหยื่อนุ่นนะครับ ก็คลุกให้เข้ากันเหมือนเดิมครับผมก็พยายามตีให้มันเข้ากันในมากที่สุดนะครับ จริงๆถ้ามีเครื่องปั่น นี่ยิ่งดีเลยครับปั่นให้มันเข้ากัน ว่าอันนี้ใช้มือครับผม ใช้มือคลุกก็อาจจะไม่เข้ากันสักเท่าไหร่เนาะ เอาเท่าที่มีครับเท่าที่เราสะดวกเนาะ เพราะว่ามันก็เป็นการทดลองแหละผมทำใช้เองนะครับไม่ได้ขาย ก็อีกตัวหนึ่งนะครับผมที่ขาดไม่ได้ก็คือเป็น ไขวัวนะครับผม ไขวัวอันนี้ผมก็ทำเองครับผม ก็ต้มเอาไข เอาพวกเนื้อเศษ ที่เขาขายตามตลาดนะครับผมตามเขียงเนื้อครับ ก็มันผมซื้อมาก็ไม่ถึงครึ่งโลครับผม ก็เอามาต้มนะครับผม ต้มเอา ให้ไขมันออก ก็เราก็ตัก ส่วนที่มันเป็นน้ำที่เป็นไขที่มันลอยอยู่เอามาให้มันเย็น เราก็จะได้ไขที่มันลอยขาวๆอยู่ด้านบนเราก็ตักเก็บไว้ ก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันเหมือนเดิมครับผม ก็ตัวไข่นี่มันจะมีความมันแล้วก็ความคาวเฉพาะตัวของมันนะครับสำหรับไข่วัวนะผมว่ามันสำคัญตัวนี้ เมื่อ เหยื่อมันโดนน้ำมันก็จะมีการแตกตัวของมันนะครับผม กลิ่นคาวมันก็จะกระจายตัวฟุ้งไปตามน้ำ เวลาปลากดมันได้กลิ่นมันก็จะเข้ามากินเหยื่อนะครับผมก็หลังจากคลุกเข้ากันดีแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นนุ่นนะครับผมนุ่นตัวนี้ก็ผมขโมยนุ่นยายมานะครับ ก็ เอามาตีครับผม ตีให้มันไม่ให้มัน เกาะกันเป็นก้อนนะครับเวลาเราผสมกับ ตัวเหยื่อมันก็จะคลุกเข้ากันง่ายนะครับผม พยายามฉีกพยายามดึง ให้มัน เล็กที่สุดนะครับผมไม่ให้มันเกาะกันเป็นก้อนเนาะ ขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นการ คลุก หรือว่าการนวดนะครับผม ก็เอานุ่นเนี่ยแหละครับที่เราเตรียมไว้ก็มาคลุกเอามาฉีกก่อนนะครับผมฉีกให้มันเล็กๆคือค่อยๆฉีกใส่ทีละนิดนะครับผมอันนี้ผมใส่ไปเยอะเกินนะครับเพราะว่าทำคนเดียวเนาะมันก็จะไม่สะดวกสักเท่าไหร่ ถ้าเราใส่เยอะมันก็จะคลุกลำบากนะครับผมก็จะคลุกเขาลำบาก ก็พยายามใส่ทีละนิดทีละหน่อยเอาแล้วก็คลุกให้มันเข้ากัน ก็ทำแบบนี้ครับผมทำคลุกไปเรื่อยๆคลุกใส่เติมนุ่นแล้วก็ คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน จนเราคิดว่ามันเหนียวเท่าที่เราพอใจแล้วนะครับผมถ้า มันยัง นิ่มยังเละเราก็เติมนุ่นแล้วก็คลุกไปเรื่อยๆครับผม เอาจนเราพอใจนะครับผม ก็ ยังไงก็ฝากน้าๆหรือว่าท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องอีสานไทเดิ้งนะครับผม ก็ยังไงก็ฝากกด ติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ ผมได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ได้รับชมกันนะครับผม ก็ หลังจากที่เรา ฉีกนุ่น ใส่แล้วก็คลุกจนเราได้ที่ครับผมพอมันได้ที่แล้วเราก็ เตรียมกระปุกนะครับผมแล้วก็ ตักใส่กระปุกเลยแพ็คกระปุกอย่างดีครับผม เพื่อไม่ให้กลิ่นมันออกเนาะ แล้วก็ มันก็จะได้เก็บได้นานหน่อย นะครับหลังจากที่เราคลุกกับนุ่นแล้วก็สีมันก็จะเปลี่ยนนะครับออกสีขาวๆนะครับ ดู สีสดใส <laughs> ก็สำหรับคลิปหน้านะครับผมก็จะพาออกหมายนะครับเป็นการตกปลากด ทั้งตีเบ็ดฝรั่งทั้ง วางเบ็ดโฟมนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ